เงินดิจิตอลออกแล้วดีใจกับในกลุ่มบอบบางนะคะแม่แม่ยายๆร้องไห้ถือเงินหมื่นนี่แหละนะคะภูมิใจบางคนเอาไปซื้อปูนซื้อทรายมาสร้างบ้านเนาะโอ้ยจะได้เห็นยาวไกลสำหรับเงินหลวงนะคะเงินดิจิตอลเนาะเงินหมื่นสดเข้ามาโอ้ยกลุ่มบอบบางได้รับไปแล้วพี่น้องยายจ๋าอยู่กลุ่มใดเนาะคือยังบ่ได้รับกับเขาพี่น้องขาหลายคนออกมาบอกว่ากลุ่มผมบางกลุ่ม ไม่บางนะสิได้รับกับเขาบ่เนาะว่าซานโอ้ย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 รับก็ให้รับทั่วหน้ากันเถอะเอาเป็นขั้นๆตอนๆไปตามไปพี่น้องค่ะลุ้นๆไปนะ ยายสิได้สิทธิ์กับเขาบ่เนาะชีวิตของยายนี่ยังบ่เห็นได้สิทธิ์อันอย่างจากอย่างนะ <laughs> มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย นะขอแสดงความดีใจกับผู้ที่ได้แล้ว และก็รอลุ้นกับผู้ที่ยังบ่ได้รับ เงินดิจิตอลกับเขาเด้อ ยายจ๋าก็ดีใจกับทุกคนนั่นละนะผู้ใดได้รับก็ได้แล้วรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานก็อยากให้ได้คือกันละเนาะ โอ้นะเงินตั้งหมื่นแหม โอ้ยเฮ็ดได้หลายอย่างเลยเด้อ